สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ MJ Farm Channel by ไฟดำครับ อากาศบรรยากาศ ตอนกลางวันนะครับ ลมหนาวมาแล้วนะครับ กำลังเย็น เมื่อเช้านี่ 12-13 องศาครับ ตอนนี้ก็ 20 นิดๆฮะกำลังเย็นสบาย ตอนนี้อยู่บ้านสวนครับ บ้านสวนของผมเองนะฮะ MJ Farm ตรงนู้นนะเป็นโรง มะเขือเทศนะครับ ไอ้ที่หลังคาโค้งๆนะฮะ ตอนนี้กำลังจะทำเป็นแปลงผักครับ อีกโรงหนึ่ง เดี๋ยวพาไปชมข้างล่างครับ <coughs> ชมข้างล่างกันหน่อย เดินดูรอบๆสวนเนี่ยมีอะไรบ้าง ชึบชึบชึบ เดือนนี้ยังเดือนธันวานะครับ ปลายเดือนละ วันนี้วันที่ 22 นะครับ 22 ธันวา ก็ลมแรงลมหนาวมาแล้วนะครับ เปลี่ยนภาษาพูดหน่อยเว้าอีสานแล้วกันครับ บ้านสวน MJ นะครับ MJ Farm นะครับ อยู่ อำเภอกุดจับนะครับ อุดรธานีนะฮะ โอ้ยเบิ่งต้นมะม่วงต้นนี้พี่น้อง ดอกยังว่าโหดโพเลย อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ต้นนี้น้ำดอกไม้ นี่มะม่วงเบาครับกำลังมาปลูก2ต้น แท่งน้ำนี้สิต่อยอดครับเป็นระบบน้ำหยด ใส่ต้นไม้ซุมนี้แหละครับหมักมี่หมักม่วง หมักซีดา ต้นกระเดาครับ กระเดา ฮอลแลนด์นะพี่น้องมะฮุ่งฮอลแลนด์ เอาไว้กินสุกนะครับมันจังสิแซ่บ กินดิบก็ได้ครับเอาไปตำกรอบดี ฮะ อันที่เป็นถนนนะครับ ถนนรถแล่นเส้นคลองครับ คลองชลประทาน ไปทางพุ้นละก็สิเป็นเขื่อนครับ เขื่อนห้วยหลวง โอ้ สระนี่ที่ลึกกว่าหมู่นะครับ ที่อยู่ในที่ของผมนี่ครับ ที่อยู่ในสวนของผมนี่ เดี๋ยวแล้งนี่ว่าสิสูบลองเบิ่งครับ ปีนี้มีหลายแนวครับ ปลาน้ำลึก พวกจาระเม็ด ปลาบึก ปลาสวาย ปลานวลจอม นวลจันทร์ ยี่สบ พวกนี้ครับ ตะเพียน นี่ก็ต้นมะพร้าว มะพร้าว อีกจักหน่อยอะครับ ออกลูกออกจั่น สระนี่สิมีแต่ปลานิลครับเป็นหลัก ปลานิล ปลาสลิด นอกนั้นก็สิเป็นปลาดุก ไป พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งสวนครับ ยามแล้ง เดือนธันวา ต้นมะพร้าว อนาคตว่าสิให้มันอยู่ริมสระนี่นะครับ ริมสระ เอนลงนี่นะ เป็นฮ่ม นาเขาเจ้า ที่ของผมสิมีอยู่หม่อง 20 ไร่นะครับ รวมกันเบิดแล้ว ดูแลบ่ไหวดอก ปล่อยรกแหน่ก็มี บักหุ่งต้นนี้ หุ่งเหิม บ่อนี้สิมีปลาดุกนำครับ ปลาดุก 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 โอ้ พุ้นน่ะ ธรรมดาเด้ ฮอดเครื่องบินพี่น้อง พุ้นน่ะ ฮอดเครื่องบิน แล่นไกล มะพร้าว มะพร้าว หน้าแล้งนี่พอสะอาดหูสะอาดตาอยู่ครับ อันนั้นมันหน้าฝนอยู่ โอ้ย รกหลาย เบิ่งบักหุ่งต้นนี้ดู ซื้อมาร้านดำเนินว่าซั่น เอามาปลูกไว้ อันตรงนั้นก็จะเป็นแผงอันโซลาร์เซลล์ครับ ดึงน้ำขึ้นมาใช้เป็นน้ำบาดาลครับ อยู่หม่องนั้น ใส่กับโรงมะเขือเทศของผม อันที่จริงตะกี้หม่องนี้ก็เป็นสระนะครับ รกหลาย ผมสิถมอยู่ครับปีนี้ ถมเอามาเฮ็ดโรงเรือนซะ ปลูกผักดีกว่า โอ้ แมงยะลาบ หญ้ายุบยาบบ่ อิหยังแบบบ้านเฮาเขาเอิ้น โอ้ หนามครับพี่น้อง โรงมะเขือเทศ รกเนี่ย ทันได้ทำความสะอาดรอบนอกนะครับ นี่มาทำความสะอาด นี่ก็ นี่แหละ สิเฮ็ดแปลงผัก ทันได้แล้วอยู่ครับ เฮ็ดแปลงผัก ปลูกผักสวนครัว ปลูกสลัดแหน่ ไว้ถ้ากินครับ อยากกิน เราก็จั่งแบ่งปันขายครับ เอา นี่มะเขือเทศ บ่ต้องดูแลหยังคักดอกครับนี่ มื้อนี้ก็บ่ทันได้เข้าไปเบิ่งเพิ่นอยู่ นี่ล่ะ รอบบ่ายผมจั่งมาปล่อยน้ำ เริ่มติดดอกออกหน่วยแล้วครับ มะเขือเทศก็สิแม่นเดือนปลายๆ มกราครับ ได้เก็บ เอาพี่น้อง เบิ่งรอบๆ บ้านสวน บ้านสวน MJ Farm ครับ ครับผมกำลังสร้าง กำลังก่อตั้งนะครับ กำลังหาหยังมาลงนี่ล่ะ บ่ทันได้มีหยังหลายครับ เดิมหม่องนี้มันก็เป็นที่นาครับ ที่นา ที่นาพ่อกับแม่เพิ่นก็ซื้อต่อไว้ เมื่อก่อนมีแต่ทางพู้นครับ 10 กว่าไร่ เฮ็ดเป็นโรงหมูไว้ เลี้ยงหมูนะครับ นี่ก็ออกมาทางสวนทางพี้ก็สิเป็นทางสวนทางเกษตรแหน่ครับ ฝั่งทางนี้ อยู่แบบบ้านสวนบ้านสวนสบายๆ ครับ อันนี้ต้นกาแฟนะครับ โรบัสต้า ออกดอกในกระถาง เดี๋ยวสิเอาลงปลูกหาหม่องลงอยู่ครับ นี่ก็อิหยังแนวสัพเพเหระ เอาพี่น้อง ส่ำนี้ก่อน ผมขอตัวไปเฮ็ดเวียกก่อนครับผม สวัสดีครับ